ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยพร้อมเจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วนลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าในการก่อสร้างป้ายหยุดรถบ้านดานคำตำบลมุกอำเภอเมืองมุกดาหารซึ่งอยู่ในโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายบ้านไผ่นครพนมสัญญาที่ 2 ใช้งบประมาณกว่า 28,000 ล้านบาทค่ะ แม้ว่าโครงการเริ่มดำเนินการมากว่า 2 ปีแล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่กลับทำได้เพียงปักหมุดแนวเขตพื้นที่เวนคืนเท่านั้นเพื่อไปก่อสร้างทางรถไฟแต่ว่าไม่สามารถเข้าปรับพื้นที่ได้ เนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้ไม่มีเอกสารสิทธิ์ค่ะมีชาวบ้านอ้างว่าอาศัยมานานกว่า 50 ปีจึงเรียกร้องค่าเวนคืนที่ดิน คุณผู้ชมคะจุดนี้เป็นหนึ่งในหลายจุดนะคะที่มีปัญหาเรื่องการเวนคืนที่ดินทำให้โครงการมีความล่าช้ากว่าร้อยละ 52 ต่างจากสัญญาที่ 1 ช่วงผ่านจังหวัดขอนแก่นมหาสารคามและร้อยเอ็ดค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ก็เกิดปัญหาการเวนคืนที่ดินแล้วก็แก้ปัญหาได้พอแก้ปัญหาได้ก็ทำให้การก่อสร้างทำได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นล่าช้าไปกว่าแผนประมาณ28%เท่านั้น
พื้นที่ในส่วนของ No Man's Land ไม่มีการระบุได้ว่าเป็นพื้นที่ของใครนะครับ ตรงนี้ทางจังหวัดและปปท.ลงเข้ามาช่วยเต็มที่ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ แล้วก็ได้สั่งการนะครับให้เจ้าหน้าที่ทีมก่อสร้างของการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยประกบติดนะครับกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรมที่ดินกรมป่าไม้ เพราะว่ารายละเอียดขั้นตอนต่างๆมีมาก แล้วก็การประสานข้อมูลเนี่ยจำเป็นต้องประสานอย่างใกล้ชิด
เส้นทางรถไฟทางคู่สายใหม่บ้านไผ่นครพนมผ่านพื้นที่ 6 จังหวัดค่ะไล่ตั้งแต่จังหวัดขอนแก่นเรื่อยไปจนถึงนครพนมระยะทาง 355 กิโลเมตรมีกำหนดแล้วเสร็จในปี 2570 ส่วนสัญญาที่ 2 จะมีการเชื่อมต่อกับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 มุกดาหารเพื่อส่งออกสินค้าไปยังลาวเวียดนามและจีนสิ้นสุดโครงการที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 นครพนมเป็นการรองรับปริมาณการขนส่งสินค้าเพื่อการส่งออกทำให้ภาคธุรกิจในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนคาดหวังนะคะว่าถ้าโครงการแล้วเสร็จตามกำหนดระยะเวลาจะสามารถพัฒนาเศรษฐกิจ ซึ่งที่จังหวัดนครพนมค่ะก็ล้วนแต่มีความหวังนะคะ ขณะเดียวกันโครงการรถไฟทางคู่ก็จะเชื่อมต่อกับโครงการศูนย์การขนส่งชายแดนเพื่อเสริมศักยภาพการส่งออกพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษแต่ว่าโครงการนี้สุดท้ายแล้วก็ล่าช้าเหมือนกัน
ถ้าเราไปที่บริเวณสะพานมิตรภาพ 3 นครพนมนะครับเราจะเริ่มเห็นผู้ประกอบการที่มาลงทุนทำโกดังทำพื้นที่สต็อกสินค้า หรือว่ามีโรงงานเล็กๆแล้วที่เริ่มเกิดขึ้นนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นการ เตรียมตัวล่วงหน้าของภาคเอกชนสำหรับคนที่มองเห็นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะครับ ไม่ว่า อาจจะไม่ใช่ธุรกิจเกี่ยวกับการส่งออกโดยตรงนะครับ อาจจะมีกลุ่มแผ่นปูน กลุ่มอะไรที่รอการก่อสร้างอยู่นะครับ สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดผลกระทบในวงกว้าง การจ้างงานก็จะเกิดขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆในพื้นที่นะครับผม
ถึงจะช้าแต่ภาคธุรกิจในหลายจังหวัดภาคอีสานก็ยังคาดหวังค่ะว่าโครงการนี้จะสามารถส่งเสริมการส่งออกกระตุ้นการท่องเที่ยวได้นอกจากนี้ก็ยังคาดหวังนะคะว่าการก่อสร้างจะมีการจ้างงานทำให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในพื้นที่การก่อสร้างพร้อมกับการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ค่ะ